สวัสดีค่ะเดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะยิงโฆษณากันนะคะผ่านมือถือนะคะต้องไป อ่าอ่าน กฎของ Facebook ก่อนนะคะเป็นรับรองนะคะข้อกำหนดนะคะว่าก่อนที่จะยิงโฆษณานะคะมี ข้ออะไรบ้างนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะเข้าไปที่ Facebook กันเลยนะคะ หน้าตานี้นะคะจะเป็นระบบ Android นะคะข้างบนเลยนะคะสามขีดตรงนี้ค่ะแตะไปเลยนะคะแล้วไปหานะคะเลื่อนหาข้างซ้ายมือเลยนะคะคำว่าเพจค่ะ ค่ะมีกี่เพจก็แล้วแต่นะคะไปจิ้มเพจที่เราต้องการที่จะยิงโฆษณานะคะจากตัวอย่างนี้อ่าไก่คลิกเข้ามาที่เพจนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยค่ะคำว่าโฆษณานะคะ แล้วก็อ่า จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะคะ เราจะต้องไปทำการตรวจสอบก่อนนะคะว่ามีนโยบายอะไรบ้างไปทำการยืนยันก่อนนะคะคลิกไปที่ตรวจสอบเลยค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีนะคะ นโยบายตึ้ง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 นะคะตามนี้นะคะว่าเราจะต้องไปทำอะไรบ้างนะคะอ่านข้อมูลนะคะเบื้องต้นตามนี้ก่อนนะคะอ่าแล้วนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายเลยนะคะเราก็มาที่คำว่าฉันยอมรับนะคะถ้ามีข้ออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ผิดกฎหมายนะคะที่ไม่ไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้นะคะบัญชีของเราก็พร้อมที่จะถูกปิดโฆษณานั่นเองอ่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะมีการนะคะตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะคะ